เอเมน
ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอเชิญเจ้าหน้าที่
ครับ
PowerPoint ประจำคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ
เต้ เต้เต้มา
เอเมน สรรเสริญพระเจ้าค่ะก็วันนี้เป็นโอกาสพิเศษเพราะตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์พอดีวันวาเลนไทน์นะคะซึ่งวันวาเลนไทน์เนี่ยก็เป็นวันที่คนทั่วไปโดยเฉพาะหนุ่มสาวเขาก็ฉลองความรักกันใช่ไหมคะที่นี่เรามีแต่หนุ่มสาวเอเมนไหมคะ ค่ะก็วันนี้ก็เลยเลือกเรื่องที่จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับพระธรรมชื่ออะไรคะบนหน้าจอพระธรรมชื่ออะไรคะ ฟีเลโมนพระธรรมฟีเลโมนนี่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมหรือพระคัมภีร์ใหม่คะ ไม่ค่ะ <laughs> เป็นพระคัมภีร์ใหม่นะคะเอเมนก็เดี๋ยววันนี้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราให้ได้เรียนรู้จักพระวจนะพระเจ้าพระธรรมฟีเลโมนนี้ขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราเป็นทูตแห่งความรักนำความรักของพระเจ้าไปสู่คนมากมายเราขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนก็ เล่าให้ฟังโดยย่อนะคะเพื่อที่จะพี่น้องจะได้แบบเหมือนทบทวนว่าโอ้พระธรรมฟีเลโมนเกี่ยวกับอะไรนะคะ สิ่งที่จะแบ่งปันวันนี้นะคะก็คือได้มาจากการฟังเทศนาเมื่อวานนี้ของอาจารย์มาโนชแจ้งมุกนะคะซึ่งตอนนี้ก็คือที่โบสถ์ที่ฮ่องกงมีค่ายอยู่ค่ะเขาเป็นค่ายตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีถ่ายทอดออนไลน์นะคะก็ได้ฟังเทศน์วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ก็โอ้ได้ข้อคิดดีๆหลายอย่างมากเลยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือได้ มาจากหนังสืออีก3เล่มก็แบบเหมือนอ่านแล้วก็มาสกัดเพื่อจะแบ่งปันให้พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยพระธรรมนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะก็คือ ถูกต้องเลยค่ะมีคนคนหนึ่งบนหน้าจอชื่อโออะไรคะ โอเนซิมัส พี่น้องพูดด้วยกันค่ะโอเนซิมัส คนนี้ค่ะเป็นทาส เขาอะขโมยเงินของนายจ้างของเขาแล้วก็หนีไปยังเมืองใหญ่เมืองหนึ่งซึ่งก็คือนักวิชาการทางพระคัมภีร์เขาก็เดาว่าน่าจะเป็นกรุงโรมนะคะแล้วเขาก็ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นค่ะ ต่อมาโอเนซิมัสเนี่ยก็ถูกจับแล้วก็เข้าคุกไปเจอเปาโลค่ะซึ่งเปาโลเราก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะว่าเราก็รู้จักดีเขาเป็นอัครทูตของพระเยซูคริสต์นะคะเปาโลก็ติดคุกอยู่แล้วหลังจากนั้นโอเนซิมัสด้วยความที่ได้รู้จักแล้วก็ใช้เวลากับเปาโลก็ได้ตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์นะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ นายจ้างของเขานอกคุก ชื่อฟีอะไรนะคะชื่อตามพระธรรมนี้เลยค่ะฟีเลโมนฟีเลโมนเนี่ย นอกจากเขาจะเป็นนายจ้างของโอเนซิมัสแล้วนะคะเขาก็เป็นคนที่กลับใจเนื่องจากการประกาศของเปาโลค่ะแล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของเปาโลด้วยฟีเลโมนเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ฐานะค่อนข้างดีแล้วเขาก็เปิดบ้านเป็นที่ประชุมนมัสการด้วยบ้านของเขาอยู่ในเมืองโคโลสีค่ะ ต่อมา ดังนั้นเนี่ยคนที่เป็นคนกลางในเรื่องนี้คือเปาโล เพราะเปาโลรู้จักทั้งโอเนซิมัสและฟีเลโมน ก็ จากสไลด์นะคะก็เห็นว่าชื่อของคน3คนนี้มีความหมาย โอเนซิมัสแปลว่าเป็นประโยชน์ เปาโลแปลว่าถ่อมหรือผู้เล็กน้อย แล้วก็ฟีเลโมนแปลว่าเป็นที่รัก สามคนนี้โอเนซิมัสเป็นทาส ฟีเลโมนเป็นเจ้านาย ส่วนเปาโลเป็นคนกลางในเรื่องนี้นะคะ เปาโลเองเนี่ยก็รักโอเนซิมัสเหมือนลูกของเขาเอง แต่ว่าในขณะเดียวกันโอเนซิมัสเนี่ยก็ยังเป็นสมบัติตามกฎหมายของฟีเลโมนอยู่ เพราะว่ายุคนั้นการมีทาสก็คือเป็นเรื่องที่ถูกตามกฎหมายนะคะ ดังนั้นสำหรับเปาโลซึ่งเป็นคนกลางเนี่ยก็ค่อนข้างยากเลยที่เขาจะต้องแบบ ส่งโอเนซิมัสคืนไปให้ฟีเลโมน เพราะว่าก็คือเป็นลูกทาสที่ทำผิดต่อนายจ้างนะคะ ก็ต้องไปรับผล ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยทาสที่หลบหนีนายเนี่ยมีโทษถึงตายเลยนะคะ แล้วก็ยากสำหรับโอเนซิมัสที่เขาอาจจะต้องรับโทษหนักเลย เพราะว่าสิ่งที่เขากระทำ แต่โอเนซิมัสเองเนี่ยยังไงก็ตามจะต้องกลับไปเพื่อแก้ไขความผิดที่กระทำต่อนายจ้างของเขา เปาโลก็ขอให้เขาอยู่กับเปาโลเองก่อน นอกจากที่จะได้รับการยินยอมจากฟีเลโมนก่อนนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เปาโลที่จะต้องเขียนจดหมายไปถึงฟีเลโมนค่ะ เพื่อช่วยปกป้องโอเนซิมัสนะคะ แล้วก็ยังส่งเพื่อนร่วมทางไปกับโอเนซิมัสด้วยเพื่อให้กำลังใจ เพื่อที่จะไม่ได้เดินทางอยู่แล้วอยู่ดีท้อใจ แล้วก็อาจจะหนีจากนายจ้างไปอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยจุดประสงค์ของพระธรรมฟีเลโมนเนี่ยคือการขอร้องให้ฟีเลโมนมีใจเมตตากรุณา ให้รับโอเนซิมัสกลับมาเป็น มากกว่าแค่ทาส เพราะว่าตอนนี้โอเนซิมัสเขาได้ต้อนรับพระเยซูแล้ว ดังนั้นเนี่ยโอเนซิมัสเองเนี่ยมีฐานะเป็นพี่น้องคริสเตียนกับนายทาสของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ เปาโลเองเนี่ยอยากให้ฟีเลโมนได้รับการต้อนรับนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเปาโลเองเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหนี้ของ เปาโลเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของฟีเลโมนเลยก็ได้ เพราะว่าเปาโลเนี่ยเป็น มีบุญคุณต่อฟีเลโมนมาก แต่ว่าในจดหมายเล่มนี้ถ้าเกิดพี่น้องกลับไปอ่านนะคะ มีบทเดียวเองค่ะ อ่านเพลินๆแป๊บเดียวจบเลย เราจะเห็นถึงความรัก การใช้ไหวพริบ ความเห็นอกเห็นใจ และการชมเชยที่เปาโลมอบให้กับ ฟีเลโมนนะคะ ดังนั้นเองเนี่ย เราจะเห็นอยู่ข้อความที่บอกว่าเปาโลเนี่ยถึงขนาดเสนอว่าจะยอมชดใช้ค่าเสียหายสิ่งที่โอเนซิมัสทำต่อฟีเลโมนเลย คือเป็นคนกลางที่แบบทุ่มเทกับการไกล่เกลี่ยมาก โอเค แล้วก็ทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราลองมองภาพ ระหว่างเรื่องของ3คนนี้ก็อาจจะสะท้อนได้ถึงว่า โอเนซิมัสเปรียบเหมือนเราทุกคนที่ทำผิดต่อพระบิดาพระเจ้า เพราะฉะนั้นฟีเลโมนก็อาจจะเปรียบเหมือนพระบิดา แล้วคนที่เป็นคนกลางระหว่างพระบิดากับเราทุกคนคือพระเยซูคริสต์เห็นไหมคือแบบเป็นจดหมายแล้วคือสั้นๆแต่ดูมีเรื่องราวมากมายแล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ บางที ในพอเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ย เราก็ถูกสอนว่าโอ้เราต้องรักคนเพราะพระเจ้ารักทุกคนอันนี้คือสิ่งที่เรารู้โดยสมองแหละแต่ในหัวใจของเราเนี่ยมันง่ายมันอาจจะเป็นเรื่องง่ายที่เรารักคนที่เราไม่รู้จักไปแจกใบปลิวยิ้มแย้มจัดงานคริสต์มาสมันอาจจะง่าย แล้วถ้าเกิดเป็นเพื่อนร่วมงานของเราล่ะเป็นคนงานของเราที่เรารู้ว่าเอ้ยคนนี้ขี้เกียจคนนี้ไม่เอาใจใส่งานคนนี้ทำงานเป็นยังไงอะไร แล้วถ้าเกิดลองคิดถึงบางคนที่เคยทำผิดกับคนที่เรารู้จักอย่างเช่น คนนี้อาจจะเคยขโมยเงินเพื่อนของเราแล้วเรารู้ เราจะยังทำดีกับเขาได้ไหมเรายังสบตาแล้วก็หยิบยื่นความรักให้กับเขาได้ไหม ไปอีก step หนึ่งคือแล้วคนที่เคยทำผิดกับเราเรายัง สามารถรักและให้อภัยเขาได้แบบหมดใจหรือเปล่า นะคะก็ อันนี้เป็นถือว่าเป็นบททดสอบเรื่องความรักที่พระเจ้าเนี่ยมอบให้กับเราทุกคน เอเมน ดังนั้นวันนี้ก็เลยอยากมอบข้อคิด3ข้อให้พี่น้องนะคะข้อที่1ก็คือ ขอให้เราทุกคนเนี่ยเป็นที่รักและเป็นประโยชน์ต่อพระเจ้าและต่อกันและกันเอเมนไหมคะ เอเมนประการที่2ก็คือ ขอให้เราทุกคนเนี่ยยอมรับผู้ที่กลับใจแล้ว ไม่ว่าเขาจะเคยทำผิดต่อเราหรือว่าทำผิดต่อคนที่เรารู้จักหรือเราอาจจะไม่รู้จักอะไรเขาเลยแต่ว่าเราสามารถ ยอมรับให้เขากลับมาเป็นพี่น้องในความเชื่อร่วมกันกับเราได้นะคะ แล้วก็ประการสุดท้ายก็คืออย่าเอาเปรียบคนที่ให้โอกาสเราแน่นอนเราทุกคนเคยทำผิด บางคนอาจจะเคยทำผิดต่อกันและกัน ถ้าเราเคยทำผิดและเราได้รับโอกาสเราได้รับการให้อภัยก็อย่าเอาเปรียบซึ่งทั้ง3ข้อนี้เป็น ควรจะเป็นสิ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์ทั้งระหว่างเรามนุษย์ด้วยกันและเรากับพระเจ้าด้วยวันนี้พระเจ้ายอมรับเราในฐานะคนที่กลับใจแล้ว นะคะเราจึงสามารถยอมรับคนอื่นๆที่ทำผิดและกลับใจเหมือนกัน แล้ววันนี้พระเจ้าให้โอกาสเราทรงให้อภัยเราทรงให้ความรอดกับเราและให้ชีวิตใหม่ ในความรอดขององค์พระเยซูคริสต์แล้วเนี่ยเราอย่าเอาเปรียบพระเจ้าโดยการที่ทำผิดเรื่องเดิมซ้ำๆปากบอกกลับใจแต่การกระทำมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดก็ขอให้พระเจ้าช่วยเหลือเราให้ ทุกๆวันของเราเป็นวันแห่งความรักไม่ใช่แค่วันวาเลนไทน์นะคะเอเมนค่ะอันนี้ก็เป็นการแบ่งปันจากพระธรรมฟีเลโมนนะคะ ก็ในช่วงเวลานี้ขอให้เราได้อธิษฐานด้วยการตอบสนองกับพระเจ้าเนาะขอให้ความรักของพระเจ้าเนี่ยเติมเต็มในเราแล้วก็ให้เรา ใช้ชีวิตตาม3ประการนี้ด้วยกันนะคะก็คือเป็นที่รักเป็นประโยชน์ยอมรับคนที่กลับใจแล้วแล้วก็อย่าเอาเปรียบคนที่ให้โอกาสเรา ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ที่ทรงมอบให้แก่เราเพราะว่าพระเจ้าทรงรักเราก่อน ขอบคุณพระองค์ที่ใช้แบบอย่างในพระธรรมฟีเลโมนทำให้เรารู้จักและเข้าใจว่าการรักและแสดงออกความรักนั้นทำอย่างไร ขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราทุกคนที่จะเป็นที่รักของพระเจ้าและคนมากมายให้เราเป็นประโยชน์ ในอาณาจักรพระเจ้าเองแล้วก็เป็นประโยชน์แก่สังคมมากมายด้วยเพื่อคนจะได้เห็นพระสิริของพระเจ้าและได้ถวายเกียรติสรรเสริญพระนามของพระเจ้าร่วมกัน ขอพระองค์ทรงโปรดดูแลเราที่เราเองจะในฐานะผู้ที่กลับใจแล้วเราจะให้โอกาสคนที่ทำผิดแล้วกลับใจอย่างที่พระองค์ทรงให้โอกาสเราและขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเราที่เราเองจะไม่เอาเปรียบคนที่ให้โอกาสเราแล้วขอให้เราได้เรียนรู้และใช้โอกาสที่เราได้รับทั้งจากพระเจ้าและจากพี่น้องเพื่อที่จะดำเนินชีวิตอย่างถวายเกียรติพระเจ้าในทุกๆวันขอพระองค์ทรงโปรดใช้ชีวิตของเราให้เป็นชีวิตแห่งความรักให้เราได้ดำเนินชีวิตและ อยู่ในหนทางแห่งความรักขององค์พระเยซูคริสต์ในทุกๆวันในทุกๆการกระทำและขอพระองค์ทรงโปรดใช้เราเป็นทูตแห่งข่าวประเสริฐเห็นคนมากมายได้เปิดใจออกและตัดสินใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ไถ่ด้วยเราขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนสรรเสริญพระเจ้าค่ะ
อาเมนพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าเอเมนไหมครับ?